สวัสดีครับ ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อเผือกวัดขลุบ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดง สร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้า มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาด มหาอุด เหรียญที่สองเป็นเหรียญพระครูผ่อน ปัญญาธโล วัดพระรูป อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดง สร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยแปด